สวัสดีครับฮะผมสุทัศน์ วงศ์สุขศิริครับฮะเป็น เอ็ม ดี และ Co-founder ที่ STAGE Find The Real U ครับผม แนวคิดหลักของ Stage นะฮะเราแน่นอนฮะเราเป็น Health Club เราเป็น Training Center แต่ว่า แนวคิดหลักของเราเนี่ยคือการเป็น Community เราเชื่อในเรื่องของสุขภาพที่ดี มันจะนำไปสู่ความสำเร็จในรอบด้าน กลายเป็นเวทีให้ผู้คนมาพบปะกัน เราพูดถึงว่า Fitness Instructor เก่งๆ โค้ชเก่งๆ คนทั่วไป ครอบครัว นักกีฬา หรือแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นหมอ ซึ่งเรามองว่าทุกอย่างนี้เป็นส่วนประกอบ เป็นจิ๊กซอว์ทีละชิ้นทีละชิ้น หน้าที่ของเราเป็นเพียงเวทีที่ให้คนเหล่านั้นเนี่ยมาพบเจอกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซปต์หลักของ Stage เนี่ยคือสังคม เป็นสังคมของคนที่รักกีฬา รักสุขภาพ แล้วก็ต้องการที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ให้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างยั่งยืนครับผม Target Group ของ Stage ก็มีอยู่ สาม กลุ่ม กลุ่มคนแรกคือกลุ่มคนทั่วไปเลย ก็คือวัยรุ่นวัยทำงาน กลุ่มที่ สอง ก็คือกลุ่มครอบครัว เราไม่ได้พูดถึงว่าแค่พ่อแม่และคุณลูก แต่ว่าเรารวมไปถึงคุณปู่คุณย่าและคุณหลานด้วย นี่คือกลุ่มที่ สอง ที่เราให้ความสำคัญ ซึ่งเรามองว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมี Health Club หรือ Fitness Club ที่ไหนที่รองรับทั้ง สี่ Generation นี้ในเวลาเดียวกัน ปกติเราจะเห็นแยกที่กัน แต่เราต้องการให้ สี่ Generation เหล่านี้มาใช้เวลาร่วมกันในสถานที่ของเรา นี่คือกลุ่มที่ สอง และกลุ่มที่ สาม ก็คือกลุ่มนักกีฬาที่จะฝึกเพื่อความเป็นเลิศ ในกลุ่มนี้ฮะเรามองว่าบริการที่เราให้นักกีฬาปัจจุบันนี้ปัจจุบันมันแยกกันอยู่ มีโค้ชที่หนึ่ง มีแลบที่หนึ่ง มีสระว่ายน้ำที่หนึ่ง มีเลนจักรยานอีกที่หนึ่งฮะเราต้องการที่จะรวมศูนย์ทุกอย่างให้ครบวงจร แล้วก็มอบบริการนี้อย่างเต็มรูปแบบให้กับนักกีฬาครับผมสำหรับเราเรามองว่าความแตกต่างเป็นเรื่องที่ดีนะฮะซึ่งเรามองว่าปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มเป้าหมายเรา สาม กลุ่มเนี่ยปกติเนี่ยเราจะเห็นมันอยู่แยกกัน ยกตัวอย่างคลับนักกีฬาอยู่ที่หนึ่งคลับครอบครัวอยู่ที่หนึ่งฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ย Facility ของเราเนี่ยรองรับทั้ง สาม กลุ่มเป้าหมายนี้เลยฮะแต่จริงๆแล้วใน สาม กลุ่มเป้าหมายเนี่ยจริงๆจะสังเกตว่ามันสามารถ cross กันได้อยู่แล้ว ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าคุณพ่อ ก็เป็นครอบครัวมากับลูก ในขณะเดียวกัน คุณพ่อก็เป็นนักไตรกีฬาวิ่งว่ายปั่นอยู่แล้ว ในส่วนของคุณลูกที่อยู่วัยทำงาน ก็อาจจะชอบ dance ชอบซุมบ้า เพราะฉะนั้น Facility ของเราเนี่ยคือหน้าที่ของเราคือออกแบบให้ครบกับทุกๆ กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มครอบครัวเนี่ยจะเห็นว่า สี่ generation เนี่ยทุกคนเนี่ยต้องการสุขภาพดีหมดนั่นแหละฮะแต่ว่า Facility ที่ตอบโจทย์นี้อาจจะแตกต่างกัน ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเด็ก เราพูดถึงเด็กที่อยู่ในวัยประถมเลย เขาต้องการสภาพแวดล้อมที่ friendly คือพูดง่ายๆมาแล้วสนุกใช่ไหมคือก่อนที่เขาจะฝึกเพื่อความแข็งแรงเพื่อสุขภาพดีก็ต้องสนุกก่อน นั่นเป็นสาเหตุที่เราทำ Kids Zone ขึ้นมา Kids Zone เรามีบอร์ดเกม สิ่งที่เด็กคุ้นเคยอยู่แล้ว อย่างเช่นเกม Monopoly หรือว่าหนังสือการ์ตูนให้เด็กอ่าน นี่คือกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มหลานเลยละกันใช้คำภาษาง่ายๆฮะ ทีนี้มาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะฮะกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเราพูดถึงคนที่มาพร้อมกับอาจจะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของการเคลื่อนไหว มาพร้อมกับไม้เท้า มาพร้อมกับวีลแชร์ฮะซึ่งคลับแห่งนี้นะฮะเราเป็น wheelchair access ทั้งคลับ เราพูดถึงตั้งแต่ที่จอดรถชั้นใต้ดิน ที่เรามีที่จอดรถวีลแชร์แล้วก็เรามีห้องน้ำห้องอาบน้ำสำหรับวีลแชร์เรามีลิฟต์วีลแชร์ขึ้นชั้นสระว่ายน้ำโดยเฉพาะพูดง่ายๆคนที่มาเนี่ยสมมุติถ้าเป็นวีลแชร์นะฮะไม่มีจุดไหนของคลับเลยที่เขาไม่สามารถไปได้ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มครอบครัวเราจะสังเกตว่า Facility แบบนี้คือคุณหลานมาก็สนุก คนสูงอายุมาก็สามารถเดินไปเดินมาในคลับได้เหมือนคนปกติ เราสามารถเอาคนที่ generation ที่ต่างกันเนี่ยเอาเข้ามาให้มันใกล้กันมากขึ้นฮะนี่คือ Facility ในเชิงของการเป็น Family Club นะฮะซึ่งมักจะไม่ไม่ใช่ทุกคลับที่พร้อมที่จะลงทุนในเรื่องแบบนี้ฮะในกลุ่มที่สองครับก็คือ Facility ในกลุ่มของนักกีฬานะฮะนักกีฬานี่จะมีความต้องการที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจง เราก็เป็นความต้องการหลักๆเนี่ยก็คือเพื่อที่จะตอบโจทย์เรื่องของการ train เพื่อความเป็นเลิศ การเฉพาะเจาะจงแค่ไหนยกตัวอย่างอัตราการเสียเหงื่อ โซเดียมกี่กรัมต่อมิลลิลิตรนะฮะอันนี้คือความต้องการแบบนักกีฬานะฮะหรือแม้กระทั่งอัตราที่ร่างกายสามารถชนทนต่อกรดแลคเตตได้ก่อนที่จะเป็นตะคริวหรือเป็นอะไรอย่างนี้ฮะตัวอย่างที่สามความสามารถของร่างกายที่จะใช้ออกซิเจนมาร่วมกับระบบพลังงานได้ ซึ่งสามสิ่งเหล่านี้ยกตัวอย่างนะฮะมันอยู่ในส่วนของ lab test ซึ่งปกติ lab test เหล่านี้ฮะจะไม่ค่อยอยู่ในไม่มีอยู่ใน Health Club หรือ Fitness Club แต่เราตั้งใจลงทุน lab test นี้ แล้วก็เชิญผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคุณหมอเนี่ยมาวิเคราะห์ผลเพื่อตอบโจทย์ให้กับกลุ่มนักกีฬากลุ่มนี้โดยเฉพาะเลย เรายังไม่พูดถึงสระว่ายน้ำ ห้าสิบ เมตร ระดับแข่งขัน หรือว่าเรื่องของ Training Facility อุปกรณ์ครบครันสำหรับนักกีฬาครับนี่คือ Facility ของ Stage ในเชิงของ Facility นะฮะที่แตกต่างจากที่อื่นๆอย่างค่อนข้างชัดเจนครับ ถ้าพูดถึงตัวเลขการลงทุนถ้ารวมมูลค่าการลงทุนเราเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะแตะระดับ สามร้อย ล้านไปละ ค่าบริการเราไม่ได้แตกต่างจาก Health Club ทั่วๆไปสักเท่าไหร่เลย ถ้าเฉลี่ยต่อเดือนแล้วเราอยู่ประมาณสัก สี่พัน บาท เท่านั้นเอง จะเห็นว่าไม่แตกต่างจาก Fitness Club Health Club ที่เราคุ้นเคยว่ามันอยู่ในห้างสรรพสินค้า เด็กก็เข้าไม่ได้ คนแก่ก็เข้าไม่ได้ นักกีฬาก็ไม่ตอบโจทย์ แต่ว่าสิ่งที่เรามอบให้เราเชื่อว่าเราไม่ใช่คลับที่ค่า Membership ถูกที่สุดแน่นอน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความคุ้มค่าที่สุด เราเชื่อว่าเราก็ไม่แพ้ใคร สัดส่วนของนักกีฬาปัจจุบันตอนนี้ นักกีฬาที่มา train เพื่อความเป็นเลิศอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือครอบครัวทั่วๆไปนี่เลย คุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณหลานครับ คือ business model ของ Stage คือเราไม่ได้หยุดเพียงแค่การเป็น Health Club หรือว่า Membership Club ครับ ปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สอง รายได้หลักมาจากเรื่องของค่า Membership อยู่ แต่ว่าถึงจุดหนึ่งเราฝันว่าเราจะเป็น Academy Center ถึงจุดหนึ่งเราฝันว่าเราอาจจะเป็น Organizer จัดอีเวนต์ดีๆให้กับนักกีฬา ถึงจุดหนึ่งเราคาดหวังว่าเราจะมีเงินทุนมากพอหล่อเลี้ยงพอที่เราจะเริ่มทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ได้อย่างเป็นกิจจลักษณะ ผมให้เวลาตัวเองไว้ ห้า ปี ภายใน ห้า ปีเราต้องตอบโจทย์ได้ หนึ่ง เรื่องของคนรักสุขภาพทั่วๆไป นักกีฬาที่จะฝึกเพื่อความเป็นเลิศ เรื่องของการเป็นศูนย์ความรู้ เรื่องของการเป็นผู้จัดกิจกรรมต่างๆ นอกคลับนะฮะและการเป็นองค์กร ซี เอส อาร์ อย่างเต็มรูปแบบ ห้า โจทย์นี้ ห้า ปีครับ คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเรายังใหม่มากกับวงการนี้ STAGE Find The Real U เนี่ยจริงๆแล้วเพิ่งเปิดมาได้เดือนที่ สาม เท่านั้นเอง ซึ่งต้องบอกว่าเราไม่อาจหาญที่จะกล้าเป็นต้นแบบใคร สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเพราะว่าเราเชื่อว่ามันดีต่อสังคมเท่านั้นเอง ก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าดีต่อสังคมกับดีต่อนักลงทุน บางครั้งมันย้อนแย้งกันนะฮะ ก็ต้องบอกว่าณวันนี้ฮะเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยดีที่สุดสำหรับสังคม และเราก็สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน แต่ถ้าถามว่าดีที่สุดไหมในเชิงของ อาร์ โอ ไอ ผมก็ต้องตอบตรงๆว่าถ้าต้องการ อาร์ โอ ไอ เนี่ยธุรกิจ Health Club แบบ Stage เนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องซะทีเดียวครับผม Stage เนี่ยมี Co-founder ทั้งหมด ห้า คนมาจากทุกทิศทุกทางครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือที่เป็นผู้พัฒนาอสังหาที่เป็นเจ้าของโครงการ Private Nirvana แล้วก็ตัวผมเองที่จริงๆแล้วอยู่ในสาย Health สายสปอร์ต แล้วก็มีพี่เอกที่จริงๆแล้วก็อยู่ในสายสปอร์ต แล้วตัวเองอยู่ในสาย Entertainment เป็น ดี เจ เป็นพิธีกร นี่คือกลุ่มที่เป็นหุ้นส่วนแล้วก็เป็น Co-founder ที่เรามารวมตัวกันเรามองว่าเรามีอุดมการณ์ที่คล้ายกัน ไม่เชิงว่ามารวมตัวกัน เพราะว่าเชื่อว่าจะมาลงทุนเพื่อที่จะทำกำไรพร้อมกัน จุดประสงค์หลักเราเชื่อว่าเรามีอุดมการณ์เหมือนกัน แล้วมันสามารถเติบโตอย่างยั่งยืนได้ได้เป็นสาเหตุที่เรามารวมตัวกัน แล้วก็ทำสิ่งนี้ครับ ถ้าพูดถึงความสวยงามของ Stage Stage เนี่ย ถ้าดูผิวเผินนะคนก็จะว้าวกับสระว่ายน้ำว้าวกับลู่วิ่งราคาแพง Stage เนี่ยเป็นชื่อที่เราคิดขึ้นมาเองเลย เราไม่ได้จ้างเอเจนซี่แม้กระทั่งโลโก้แล้วก็นั่งออกแบบกันเอง ความสวยงามของ Stage คือการเป็นเวทีตามชื่อของมันเลย ความสวยงามของ Stage คือเป็นเวที เป็นเวทีสำหรับทุกๆคน เป็นเวทีสำหรับผู้เชี่ยวชาญ เป็นเวทีสำหรับคุณปู่คุณย่าคุณลูกคุณหลานคุณตา เป็นเวทีสำหรับนักกีฬาระดับประเทศ เวทีนักกีฬาระดับโลก มาเจอกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แลกเปลี่ยนข้อมูล แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้แก่กัน อันนี้คือความสวยงามที่แท้จริงของ Stage ที่มูลค่าของมันโดยส่วนตัว ผมเชื่อว่าแพงกว่า สามร้อย ล้านที่เราลงทุนไปในตอนแรก ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ founder ทุกคนเนี่ยรู้ตั้งแต่วันแรกว่า Stage ไม่ง่าย แต่ว่าเราก็พร้อมที่จะเดิมพันกับสิ่งนี้ฮะเพราะเราเชื่อว่ามันดีสำหรับทุกคนดีต่อสังคม จริงๆแล้วแน่นอนฮะเพื่อที่จะให้ธุรกิจเนี่ยมันเติบโตได้ในยุคทุนนิยมปฏิเสธไม่ได้นะฮะคือธุรกิจต้องมีกำไร แต่ว่ากำไรแบบไหนและเติบโตอย่างไรต่างหากที่เป็นตัวกำหนด market positioning แล้วก็เป็นตัวที่กำหนด business strategy ด้วย ซึ่งเอาพูดถึงเรื่องของ growth strategy ฮะแล้วก็ในเรื่องของ business model ของ Stage ละกัน อันนี้ออกไปแนวทางธุรกิจนิดหนึ่ง ในเชิงของ growth strategy เนี่ยเราไม่ได้เรามองว่า Stage คือคอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์ดีๆสำหรับ Stage เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าการไปจ้างคนนู้นคนนี้มาใช่ไหมแต่เราพูดถึงการ partnership กับคนที่มีอุดมการณ์ร่วมกับเรา ณ วันนี้มีหมอที่มาร่วมงานกับเราประมาณ สามสี่ คน ซึ่งหมอเหล่านั้นน่ะพูดตรงๆว่าเราไปจ้างเขาเราไม่มีปัญญาจ้างแน่นอน หมอก็ไม่อยากมาเป็นลูกจ้างเราด้วยพูดตรงๆ แต่เวลาที่เราบอกว่าอุดมการณ์เหมือนกันแล้วมาร่วมกันทำไหม มันคือการ partnership ที่ดี ซึ่งเราใช้โมเดลนี้แหละกับทุกๆ สิ่ง ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสอนว่ายน้ำหรือว่าโค้ชกีฬา คือ growth strategy ของ Stage ในเรื่องของ service content หรือ product เราเชื่อว่าการ partnership ที่ดีเนี่ยมันสามารถ growth ได้ในแง่ที่ หนึ่ง ในแง่ที่ สอง ในแง่ของรายได้ แน่นอนฮะเวลาเปิดมารายได้มาจาก Membership ถ้าผมเปรียบเทียบกับคลับทั่วๆไปละกัน เวลาที่ใครลงทุนคลับพื้นที่ใช้สอย ห้าพัน ตารางเมตร ถ้าจะคืนทุนเนี่ยเขาอาจจะต้องมองว่าเขาต้องมี Membership เนี่ยประมาณอย่างน้อย สามพัน คน ฝั่งตัวผมที่มองเนี่ย Stage เราพอใจกับ Membership เพียงแค่ หนึ่งพัน คนเท่านั้นเอง เพราะว่า หนึ่งพัน คนเนี่ยค่า Membership มันจ่ายรายปีอยู่แล้ว ทีนี้ก็จะนำมาสู่คำถามบอกว่าเอ๊ะทำไมลงทุนใกล้ๆกันทำไมที่อื่นต้องการ สามพัน ทำไมเราต้องการ หนึ่งพัน ซึ่งอันนี้แหละฮะมันเป็นคำถามที่ผมคิดว่า มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของ vision แล้วก็ยุทธศาสตร์ในตอนแรก ลูกค้าของเราเนี่ยเรามองว่าลูกค้าเลือกเราเราก็เลือกลูกค้าสำหรับ Stage เนี่ยเราเราไม่เคยไปตั้งบูธตามห้างสรรพสินค้า เราไม่เคยไปตั้งบูธหน้า บี ที เอส หน้าบันไดเลื่อนเพื่อไปดักรอ traffic ไม่มี cold calling คือพูดง่ายๆว่าลูกค้าของ Stage เรามองว่าลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยเขาสามารถอยู่กับเราแบบ lifetime ได้ ถ้าเราดูแลเขาดีพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปไล่ล่าลูกค้า เราขอแค่ลูกค้าพันหนึ่งแล้วอยู่กับเราตลอดไป ขอเพียงเท่านี้เราไม่จำเป็นต้องการลูกค้า สามพัน คน สี่พัน คน เพราะใน สามพัน คนนี้คือการที่ต้องไป recruit มาภาษาการตลาด เผื่ออะไร เผื่อสำหรับลูกค้าที่ switching ไปแบรนด์อื่น ไป venue อื่น ไป Product อื่น แต่สำหรับเราเนี่ยเราคิดว่าเราทำดีที่สุดละ เราก็มั่นใจว่าความคุ้มค่าของเราเนี่ยเราไม่แพ้ใครละ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่อยู่กับเราเนี่ยเราไม่ได้มองว่าเขาจะย้ายไปไหน นั่นเป็นสาเหตุที่เราไม่ได้ต้องการลูกค้ามากมาย แล้วมันก็จะมีผลดีตามมาด้วย ใช่เราลงทุนสูง แต่ถ้าหากว่าเรา position ธุรกิจของเราอย่างได้ถูกต้องตั้งแต่ตอนแรก แล้วก็เห็น vision ที่ชัดเจน แล้วก็วางยุทธศาสตร์ จะเห็นว่าต้นทุนการตลาดของเราก็จะต่ำลงไปด้วย ต้นทุนที่แพงที่สุดในเรื่องของ operating expense ในธุรกิจ health club หลาย ๆ แห่งไม่ใช่ต้นทุนของ instructor หรือ coach นะฮะ ต้นทุนในการ acquire new customer นี่คือต้นทุนที่ใหญ่ที่สุดในธุรกิจ health club ทีนี้เนี่ยมันต้องกลับมาดูที่ตัวเองว่าจำเป็นแค่ไหนที่จะต้องไป acquire new customer ตลอดเวลาทุกอาทิตย์ ทุกวันทุกนาที ทุกเดือนคำตอบคือไม่จำเป็น ถ้าหากว่าเราทำมันให้ถูกตั้งแต่แรกพูดง่ายๆเลือกบริการที่ดี แล้วก็เข้าใจลูกค้าจริง ๆ แล้วมอบสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไป acquire new customer เพราะเรากลัวว่าจะมีลูกค้าที่เสียไปในทุกเดือนทุกเดือน นี่เป็นเหตุผลสำคัญว่า STAGE Find The Real U ถึงแม้ว่าเราจะเป็น stand alone club ถึงแม้ว่าเราจะเป็น new club แต่เราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันยั่งยืนด้วยตัวของมันเอง วิธีการ acquire ของเราเนี่ยโดยทำเลของ Stage Stage เนี่ยไม่ได้อยู่ในห้างสรรพสินค้า ไม่ได้อยู่ในย่านธุรกิจที่ล้อมรอบด้วยออฟฟิศล้อมรอบ Stage ตรงนี้ฮะคือบ้าน เฉพาะของโครงการ Private Nirvana มีอยู่ประมาณ สามร้อย หลัง ถ้าเลยโครงการ Private Nirvana นี่คือเลียบด่วนรามอินทราจำนวนบ้านหลังคาเรือนเนี่ยเรานับดูในระยะการเดินทาง สิบห้า นาทีเนี่ยถ้านับเป็นหลังเราเชื่อว่ามีอยู่ประมาณอย่างน้อย เจ็ดร้อย หลัง เท่านั้นเกินพอแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการ acquire ของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยช่วยเราได้เยอะ การที่เราจะโปรโมทไปทีนึงเราสามารถ target ได้ถูกต้องไหมฮะ ว่าทำเลนี้ในพื้นที่ สอง ตารางกิโลเมตรนี้ ข้อมูลที่เราบอกเขาไปเราบอกว่า Stage เปิดแล้วนะ แล้ว service ที่เรามอบให้ คือแบบนี้นะ ถ้าคุณสนใจเนี่ยคุณเข้ามาคุยกับเราสิ นี่เป็นช่องทางวิธี acquire แบบเดียวที่เราทำไม่มีวิธี acquire แบบอื่น อันนี้คือกลุ่มที่เป็น Family ฮะแล้วก็กลุ่มที่เป็นนักกีฬา นักกีฬาเนี่ยก็เนื่องจากว่าเราเติบโตด้วยการ partnership กับโค้ชดีๆ นักกีฬาก็ follow coach แล้วก็นักกีฬาก็ follow นักกีฬาด้วยกันเอง ก็คือการ acquire มันเกิดขึ้นในรูปแบบของค่อนข้างออร์แกนิกของมันอยู่แล้ว นี่คือรูปแบบการ acquire ของเราไม่มีกลยุทธ์การตลาดแบบ aggressive อะไร ถ้าหากว่าเรายึดมาตรฐานกับ ฟิตเนสคลับที่เปิดในห้างสรรพสินค้า Facility นี้ถ้ายึดมาตรฐานนั้นนะฮะ เรารับได้ ห้าพัน คนจำนวน Membership นะฮะ แต่เรามองว่าเรามองมาตรฐานเราอีกแบบหนึ่ง ใจเขาใจเราเนาะ เวลาที่เราไปคลับไหนคลับหนึ่ง สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดมากกว่าความหรูหราคือ Space เราไม่อยากไปเข้าคิวรอขึ้นลู่วิ่ง เราไม่อยากไปเข้าล็อกเกอร์ เราต้องเดินหาว่าตู้ไหนเปิดได้ตู้ไหนเปิดไม่ได้ ซึ่งสิ่งที่เรา ratio เรื่องของ square meter ต่อจำนวน member อันนั้นคือความพรีเมียมของเรา คือ Space ที่เรามอบให้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่า Capacity จริงๆ เพราะถามว่า Capacity จริงๆ ของเราเนี่ยก็คือตัวเลขราวๆนั้น สี่พัน ห้าพัน Member เลย ณ ตอนนี้เนี่ยเรามีสระว่ายน้ำที่คนสามารถเป็นสมาชิกเฉพาะสระว่ายน้ำอย่างเดียวได้ เรามีส่วนที่เป็นฟิตเนสที่คนสามารถเป็นสมาชิกฟิตเนสอย่างเดียวได้ แล้วมีเรามีสมาชิกแบบ full access แล้วเราก็มีบริการแบบ Sport Lab ที่ทุกคนสามารถมาใช้ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็น Member ยกตัวอย่าง STAGE Find The Real U ฮะ เรามีเทคโนโลยีที่เราพัฒนาขึ้นมาเอง เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้กับ Member ทุกๆ คน พูดง่ายๆเราทำงานกับบริษัท Software House กับ Software Developer ฮะ ซึ่งบริษัทนั้นก็คือผมก็เป็นอีกหนึ่ง Business Unit ฮะที่ผมเองก็ยังเป็น Founder ด้วยตัวเองด้วย ผมยกตัวอย่าง ณ วันนี้ Stage มีแอปพลิเคชันของตัวเองที่รันบน Android iOS เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ Member ในการจองคลาส แล้วก็จองเทรนเนอร์ แล้วก็แอปตัวเดียวกันนี้นะฮะ ต่อให้ไม่เป็น member เนี่ยก็ยังมีประโยชน์ เพราะว่าแอปตัวนี้ใช้ในการนับแคลอรี่ด้วย เราสามารถรู้เลยว่าอาหารเรากินอะไรเสียไปกี่แคลอรี่ อันนี้คือแอปพลิเคชันที่เราพัฒนาขึ้นมาเอง ส่วนที่ สอง ก็คือเรื่องของตัวระบบยกตัวอย่างคือระบบ performance tracking performance tracking ทุกวันนี้เวลาคนมาเข้า Health Club เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตามสถิติมาเพื่อ weight loss ลดน้ำหนัก ถามว่า weight loss เนี่ยคนส่วนใหญ่รู้จริง ๆ เหรอ ว่าวันนี้ฉันลดไปกี่ขีด ฉันเดินเข้ามาในคลับเนี่ยใช้เวลา สาม ชั่วโมงเดินออกไปเนี่ยฉันลดไปกี่ขีด คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เพราะว่าเราไม่มีอะไรที่ช่วยเขาจับเลยที่ STAGE Find The Real U เรามีระบบ performance tracking เวลาที่คนมาเข้าคลาสนี่เรามีระบบ heart rate ที่จับแบบ real time แล้วก็ record ขึ้นระบบ cloud แล้วเราสามารถโชว์แคลอรี่แบบ real time ได้เลย คุณสามารถรู้ได้เลยว่าคุณมาเข้าคลาส dance หนึ่งชั่วโมงนี้คุณ burn ไปแล้วกี่แคลอรี่ แล้วมัน ตอบโจทย์กับแผนการ training กับเป้าหมายในการลดน้ำหนักของคุณหรือเปล่า wristband ตัวนี้เนี่ยใช้ใน สอง จุดประสงค์ก็คือ หนึ่ง เรื่องของอาความเป็นส่วนตัวของ Member พูดง่ายๆคือเข้ามาที่ Stage เนี่ยไม่มีทางเลยที่คนที่ไม่ใช่ Member จะสามารถเดินไปเดินมาได้ ทุกประตูเนี่ยจะเข้าด้วยด้วย wristband ตัวนี้ ข้อที่ สอง คือเพราะว่าทุกประตูในแต่ละโซนจะต้อง access ด้วย wristband ตัวนี้ เราจึงสามารถเอาข้อมูลว่าประตูไหนเปิดเมื่อไหร่ ใครเปิด เปิดกี่โมง ปิดกี่โมง แล้วออกเมื่อไหร่ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูล ซี อาร์ เอ็ม ชั้นดี ซึ่งจะทำให้เรารู้จัก member เราดีขึ้น เราสามารถรู้เลยว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งเข้ามาเข้าคลับกี่วัน วันไหนบ้าง แล้วเข้ามาไปทำอะไร จากข้อมูลที่มาจาก wristband อันนี้แหละครับ อันนี้คือยกตัวอย่างเทคโนโลยีที่เราใช้อยู่ในทุกวันนี้ครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เราพัฒนาแล้วเอามาใช้เอง